การเรียนรู้ที่เนี่ยเนี่ยทำให้ได้ความสัมพันธ์สามระดับค่ะคือ ระดับที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่องของตัวเรากับตัวเราระดับที่สองก็คือเรื่องของตัวเรากับผู้คนหรือสิ่งต่างๆรอบตัวและระดับที่สามคือใหญ่กว่านั้นเป็นโครงสร้างระดับสังคมหรือว่าเป็นระดับโลกค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกวิชาที่เราเรียนนะคะมีทั้งระดับความสัมพันธ์นี้หมดเลยเพียงแต่ว่าอันนี้ลองมากรุ๊ปง่ายๆนะคะสั้นๆอย่างเช่นการภาวนาแล้วก็การเรียนรู้ตัวเองอะค่ะก็จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ในตัวเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ก็จะเป็นคลาสที่ผ่านมาที่เราได้ไปที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆซึ่งสำหรับจริงเนี่ยมันทำให้เราเห็นอย่างหนึ่งค่ะว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้เพราะตอนที่เราเริ่มต้นเรียนนะคะน้องๆแต่ละคนก็เฟรชชี่ไฟแรงมากๆมันรู้สึกได้อย่างหนึ่งเลยว่าเฮ้ยจะเรียนได้ไหมจะไหวไหมเอาวะลองลุยดูทิ้งความกังวลหลายๆอย่างแล้วก็กล้าเป็นตัวเองอะค่ะในที่สุดก็รู้สึกว่าเราได้ความสดใสกลับมาด้วยซ้ำเหมือนกับไปเป็นเด็กยี่สิบต้นๆอีกครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์ในระดับที่สองคือเรื่องของการสร้างชุมชนกัลยาณมิตรแล้วก็เรื่องของศิลปะ แน่นอนค่ะว่าพอเราสัมพันธ์กับเพื่อนๆเนี่ยที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ทุกคนนะคะมันเป็นเหมือนกับที่ที่ทำให้เราอุ่นใจเพราะว่าเราออกไปข้างนอกเราไม่ได้มีโอกาสจะเจอเพื่อนๆแบบนี้บ่อยนะ เพื่อนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน ส่วนศิลปะนะคะก็ศิลปะเนี่ยทำให้เราสามารถสื่อสารตัวเรากับคนอื่นได้คนอื่นจะเข้าใจตัวเรามากขึ้นผ่านงานศิลปะ ซึ่งจริงก็เช่นกันค่ะได้กลับไปทำอะไรที่แบบมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรที่จะเอาศิลปะออกจากชีวิตของเราอะค่ะ สำหรับระดับความสัมพันธ์ที่สามนะคะ จริงๆแล้วเรื่องของกระบวนทัศน์ใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมาก คือไม่คิดว่ากระบวนทัศน์ใหม่มันจะละเอียดลึกซึ้งแล้วก็เชื่อมโยงทุกอย่างได้ขนาดนี้ เราอยู่ในโลกที่เหมือนแบบมิติแค่สองระดับด้วยซ้ำอ่ะเรายังแทบไม่ได้มองโครงสร้างของสังคมเข้าไปได้ลึกซึ้งมากเลย แต่ในหมวดวิชาต่างๆที่เราได้เรียนนะคะมันทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการเคลื่อนที่ของคนเพียงคนเดียวมันกระทบกับคนอีกหลายๆคนมากเลยอะค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะจึงมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามระดับที่เราเห็นน่ะเรายังมีความสัมพันธ์ระดับที่สี่ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของจิตวิญญาณและจักรวาล จึงเชื่อว่าคนที่เราอยู่ตรงนี้เดินทางในสายนี้ค่ะ เรามีอะไรบางอย่างที่เราเชื่อมต่อกันมีครูบาอาจารย์มีครูรู้หลายๆท่านที่ดูแลเรา มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาค่ะสิ่งที่เราทำมันอาจจะยาก แต่ว่าขอให้เชื่อมั่นแล้วก็เดินหน้าต่อไปเพราะว่าพวกเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ ส่วนสิ่งที่ตั้งใจทำในอนาคตนะคะ จึงคิดว่าเรื่องของการตระหนักรู้ตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ก็อาจจะนำความรู้นี้ค่ะทำเป็นหลักสูตรผ่านออนไลน์ แล้วก็เรื่องของการจัดคอร์สอบรม ยังไม่ได้สะเด็ดน้ำดีว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง แต่คิดว่าในอนาคตทำแน่นอน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะ สติและฝึกฝนค่ะ เราจะฝึกฝน ฝึกฝน ฝึกฝนไปเรื่อยๆ ฝึกฝนอย่างเป็นธรรมชาติของตัวเรา แล้วก็ให้เป็นเนื้อเป็นตัวเดียวกัน ขอบคุณมากค่ะ